นี่นะครับ เอามาให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับผม ว่าลูกเป็ดอี้เหลียง แรกเกิดมา จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ไปคุบมากครับพี่น้อง กระโดดลงไอ้นี่เลยอะโอ้โห ไม่รู้เจ็บหรือเปล่า สีตีนต้องอย่างนี้เลยนะครับ ดูครับท่านผู้ชม เอาให้ดูซูมใกล้ๆ นี่ผมไปไล่ตะคุบมาเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ดูสีตีนลูกเป็ดแรกเกิดครับ อายุ อ่า สองวัน อืม ดูสีปากครับ นี่ สีปาก ไม่มีการบีบภาพ ไม่มีการปรับแต่งภาพอะไรแม้แต่อย่างใด ถ่ายเป็นวิดีโอให้ดูเลยนะครับ ลูกเป็ดต้องนี่เลยนะครับ อายุสองวันนะครับ ดอลลี่ให้ดู นี่ นี่นะครับ ลูกเพจจะได้เอาไปเป็นตัวอย่างดูนะครับ ตัดสินใจพิจารณา หรือว่าท่านผู้ชมที่ได้รับชมทางช่องบ่าวแมน วิถีเกษตรนะครับ เป็ด อายุตั้งแต่ หนึ่งสัปดาห์ต้องประมาณนี้ครับ สีปากสีตีนเอาดูใกล้ๆ สีตีนเป็ดนะครับ ตกตู้ฟักไปสองครั้ง เจียบบุ้นนั่ง อืม ต้องการให้ดูอย่างนี้ ชัดๆ สีชัดๆ อืม ปากครับ นี่นะครับ นี่คือลูกเป็ดอี้เหลียงแท้นะครับ จะเป็นสีนี้ สองวัน นะครับ ปากถึงยังกัดเนาะบัดนี้เนาะ ปากหนูเป็นไรลูก ไหนดูสิ ไหนดูก่อน อ๋อ ไม่มีอะไร หัวอาหาร อืม ดูจะจะย้อนแสงให้ดูด้วย เอา นี่ ถ่ายย้อนแสงนะ อืม เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปลูก เอาดูจะจะเดี๋ยวน้องจะกระโดดนะครับ ไม่ใช่อะไรที่หมุนเนี่ย ดูให้จะจะชัดๆนะครับ หมุนให้เลย ดอลลี่ให้เลย อือฮึ อืม นี่ นี่นะครับ ต้องอย่างนี้นะครับ ฟึบ แล้วก็ เอาไปใส่ แสง นี่จะได้เป็นประกอบการประกอบตัดสินใจนะ ต้องอย่างนี้นะครับ จะจะชัดๆ โอ้ ชัดไหมพี่น้อง นี่ตู้ฟักหนึ่งใบ ของผม จากกีฟาร์มนี่ก็ตู้ฟักอีกหนึ่งใบ จากกีฟาร์มอันนี้ห้าร้อยตู้ละห้าร้อยนะครับ อันนี้ก็ตู้ฟักอีกหนึ่งใบ ตู้ละห้าร้อย อันนี้ตู้ฟักอีกหนึ่งใบ อันนี้สามร้อย อันนี้ตู้ฟักพันฟอง กระจักกีฟาร์มอีกแล้วนะครับ นี่กำลังแตกเลยเช้านี้ นี่กำลังเจาะนะครับ ได้ยินเสียง
ไม่อันนั้นมันอันอันรอบนู้น มันบอก
อืม เอาทำไมได้ยินเสียงตัวนั้น จิบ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  ดูชัดๆไปเดี๋ยวจะไปดูไอ้เพื่อนเพื่อนเขา ทีนี้มา เพื่อนเขา นี่ ท่านผู้ชม ดูนะครับผมก็ไม่อยากจะ ทำอย่างนี้เท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันจะเป็นการเหมือนดิสเครดิตว่าฟาร์มผมแท้อยู่ฟาร์มเดียวนะครับเดี๋ยวจะฟาร์มอื่นจะไม่ใช่อย่างนี้ แต่ด้วยตอนนี้นะครับ มีหลายคนหลายเจ้านะครับที่เอาลูกเป็ดปักกิ่งเนี่ย มาขายในกลุ่มเป็ดปักกิ่งให้ตัวละสามสิบห้าบาทประมาณนี้กว่าๆนะครับ แต่ลูกเป็ดอี้เหลียงเนี่ยมันห้าสิบถึงหกสิบแล้วตอนนี้นะครับ นี่ ตีตีนเพื่อนเขามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ สมาชิกในกลุ่มแล้วก็ท่านผู้ชม ให้ดูด้วยนะครับเวลารับลูกเป็ด ถึงได้บอกให้ส่งภายในเจ็ดวันนะลูกค้าจะได้รู้นะครับถ้าเจ็ดวันนี้เห็นนี่ชัดเจนเลยนะครับ ว่าสีมันเข้มหรือไม่เข้มหรือมันเป็นยังไงนะครับ อืม เอานี่ดู เห็นไหมครับ ชิบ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  อืม นี่ให้จะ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  นี่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับท่านผู้ชม